คลิปนี้จะมาชวนเมาส์ซีรีส์เรื่องกระวานน้อยแรกรักมีใครได้ดูแล้วบ้างคอมเมนต์หน่อยเร็วสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะบอกได้เลยว่าซีรีส์เรื่องนี้นะนางเอกตลกค่ะกากันไม่ใช่เชิงตลกหรอกนางเอกน่ารักน่ารักแต่ก็มีความตลกด้วยส่วนพระเอกเนี่ยก็คือหล่อโคตรโคตรหล่อมากหล่อไปไหน หล่อจริงหล่อเสียจริตเลยคือเรื่องของเรื่องอะเปิดเรื่องมานะนางเอกอะ ต้องแต่งงานไม่ได้แต่งงานกับพระเอกนะ นางไปสืบรู้มาเว้ยว่าไอคนที่นางจะต้องไปแต่งงานด้วยอะเฮ้ยไปทำผู้หญิงท้อง นางก็เลยต้องไปหาหลักฐานคือทำให้งานแต่งนั้นไม่เกิดก่อนนะแล้วก็ไปหาหลักฐานคราวนี้ระหว่างที่หาหลักฐานอยู่ก็ไปเจอพระเอกแล้วนางก็เข้าใจว่าพระเอกอ่ะเป็นแบบเหมือนโจรเป็นมิจฉาชีพอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงแล้วไม่ใช่จ้าพระเอกเป็นท่านอ๋องจ้า ซึ่งหลังจากนั้นท่านอ๋องคนนี้ก็จะต้องมาแต่งงานกับนางเอกเนี่ยแหละแต่ประเด็นคือผู้หญิงทั่วทั้งแคว้นนั้นน่ะ คิดตลอดเวลาเลยว่าอีท่านอ๋องคนนี้นะใครได้ไปเป็นสามีนะมึงสวยสวยเพราะมันมีข่าวลืออีท่านอ๋องคนนี้ไม่อ่อนโยนเลยดุจันไม่เกรงใจใครไม่น่ารักก็จะมีแต่คนตั้งจิตอธิษฐานว่าขอให้ผู้หญิงคนไหนก็ได้ไปผู้ชายคนนี้ให้ได้ไปเป็นสามีขอให้ไม่ใช่ฉันก็พออะไรเงี้ยปรากฏเอาไปเอามาอ้าวนางเอก เจอพระเอกคือพระเอกก็จะช่วยชีวิตนางเอกอยู่หลายทีเหมือนกันนะซึ่งก็ฉันก็จิ้นตั้งแต่เริ่มที่เขาเจอกันเลยแต่นางเอกก็ช็อกตาตั้งไปเหมือนกันว่าอ้าวท่านอ๋องคนนี้เหรอ ไอ้ที่เขาไม่เอากันตกลงแล้วเป็นฉันใช่ไหมที่ได้ท่านอ๋องคนนี้แต่แกพระเอกคือเป็นคนอ่อนโยนมากละมุนมากแล้วก็คอยช่วยเหลือนางเอกตลอดซึ่งถ้าฉันเป็นนางเอกฉันก็จะพูดเสียงสองเสียงสามแบบนี้เพราะว่าเรื่องเนี้ย พระเอกหล่อจริงอะ แต่โทษนะการแต่งงานของพระเอกกับนางเอกไม่ง่ายเพราะว่ามันมีอุปสรรคมันมีใครบางคนคอยขัดขวางในคืนวันที่แต่งงานนางเอกโดนชิงตัวออกมาเฮ้ย อยากจะรู้ว่าเรื่องราวเป็นยังไงต่อเดี๋ยวไปดูคลิป2ฉันแค่ต้องการจะท้าทายกับระบบอะคือฉันลงคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองไปอะภูมิใจไทยไม่ต้องการที่จะไปเป็นพรรคร่วมรัฐบาลต่อเนี่ยมันเป็นข่าวใหญ่ของประเทศเลยนะไม่มีใครดูฉัน เครียด <laughs> กวานน้อยก็กวานน้อยก็ได้ว่ามีใครได้ดูแล้วบ้างคอมเมนต์ให้ฟังหน่อยเอ้ยไม่ใช่คอมเมนต์ให้อ่านหน่อยได้ไหมคะ